อืมคุณลูกค้า คุณลูกค้าต้องอยู่นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้า โอเค คุณลูกค้า หูดำมากเลยตุ๋น ได้ได้อยู่ ขออีกหนึ่งไม้ ขออีกหนึ่งไม้ เก่งมาก อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เพลินเลยนะมึง ดีดีเออสุดยอด คุณลูกค้าอยู่นิ่งๆก่อน จะเสร็จแล้วครับ เป็นไรเป็นไร สุดท้ายครับคุณลูกค้า สุดท้ายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ขอนิดเดียว นิดเดียว ขอนิดเดียว ขอนิดเดียว ตุ๋น ครั้งสุดท้ายนิดเดียว หูดำปัดเลยเนี่ย โอเค โอเค ป่ะจบ จบ เราจะยังไงดี
ตุรกีครับเมื่อวานนี้ประชาชนเขาออกมาเฉลิมฉลองชัยชนะ